กรีบ ครออีมอครีม กรออีดอกรีด ทีนี้อ่านเป็นคำนะคะ นาดี มีปลา กีฬา หน้าที่ ตามีทาสี นารีรีดผ้า คาวีฉีดยา สีดาทาครีม อันนี้นักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะเขาเรียกฝึกอ่านสะกดคำบ่อยๆนักเรียนต้องอ่านให้คล่องนะคะ กลับไปถึงบ้านให้ผู้ปกครองช่วยแนะการอ่านด้วยนะคะแต่เวลาอ่านนั้นเราจะต้องอ่านสะกดคำนะคะถึงจะอ่านคล่องนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูหน้ายี่สิบสามค่ะหน้ายี่สิบสามข้อที่สอง เราเรียนเกี่ยวกับสระอีคำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนสระอีตามเส้นประนะคะ เขียนตามเส้นประลงมือได้เลยนะคะ ลงมือเขียนได้เลยค่ะเขียนสวยๆอย่าให้ออกนอกเส้นประ เอามืออีกข้างหนึ่ง กดเอาไว้นะคะ เขียนสวยๆ เขียนสวยๆนะคะ ไม่ยากนะคะเขียนให้ถูกทิศทางด้วยนะคะ ให้นักเรียนเติมสระอีแล้วฝึก ไปตอบข้อสอง ข้อสองให้นักเรียนเขียนสระอีตามเส้นประ เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อุ้ยเก่งค่ะ เก่งค่ะ มีใครยังไม่เสร็จบ้างคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
เก่งครับเก่งครับ
เสร็จแล้วค่ะ
รอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ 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 เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอรอเพื่อนคนที่ไม่เสร็จนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าต่อไปน้องดูข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมสระอีแล้วฝึกอ่านคำมันมีทั้งหมดหกภาพนะคะภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะกำลังทำอะไรอยู่คะชี้
ครับชี้ครับ
ชี้ใส่สระอีชออีชีไม้โทชี้ชออีชีไม้โทชี้ต่อไปภาพที่สองกำลังทำอะไรอยู่คะตีอะไรคะตีกรอง
ตี กรอง
ตออีตออีตี
กรอง ตีตออีตี
ต่อไปภาพที่สามกำลังทำอะไรคะขี่ขี่อะไรคะขี่อะไร
มา
ขี่ม้าขออีขี่ไม้เอกขี่
อ่า
วางไว้ลูกให้ตรงเส้นนะคะตรงเส้นหลังเลยนะคะ
อะไร อะไรอ่ะ
เอาสระอีครูก็บอกว่าขออี
ต่อไปภาพที่สี่ค่ะ
ด้วย
กำลังทำอะไรคะ
ปีนเสร็จแล้วครับ
ปีน กำลังปีนต้นไม้อยู่นะคะ
เสร็จแล้วครับ วรวัฒน์เสร็จแล้วครับ
ปออีนอ
น้องท้องฟ้าเสร็จแล้วค่ะ
ปออีนอปีน
ปออีอีสระอี
ปอ
สระอีนะคะ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับผมแอบผมทำเองตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ
เอาเก่งค่ะต่อไปภาพต่อไปทำอะไรอยู่คะคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่คะรีดรออีดอรีดวางสระอีที่รอเรือนะคะ ต่อไปภาพสุดท้าย ภาพอะไรคะ คีบหรือครีมคะ ครีม
ม
คอ อีมอครีม
อี มอทีม
วางที่คอควายนะคะ ไม่ใช่ไปวางที่มอม้านะคะ ให้ตรงเส้นหลังนะคะ เวลาวางนะคะ วางให้ตรงเส้น ไหนลองอ่านสะกดคำอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ อ่านตามคุณครูชออีชีไม่โทชี ตออีตี ขออีขีไม่เอกข
อีสี ที
ี
ปอ
ปออีนอปีน
อีโน ปี
รอ
ปอ
อีดอรีด
อีดอ รี
คออีมอครีม
อีดอทีม
น้องอ่านสะกดคำนะคะ ยากไหมคะหน้านี้ ไม่ยากนะคะ ต่อไปไปดูหน้ายี่สิบสี่นะคะ หน้ายี่สิบสี่นะคะ หน้ายี่สิบสี่ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกและโทนะคะ แล้วให้มีความหมายด้วยนะคะ เติมแล้วมีความหมายรู้เรื่อง มีความหมายก็คือรู้เรื่องนะคะคำแรก คำแรกน่าจะเติมวรรณยุกต์อะไรนะ พออีพีไม่เอก พี่พออีพีไม่เอกพี่วางให้ตรงเส้นเลยนะคะพออีพีไม่เอกพี่
ที่
ต่อไปคำที่สอง
ออีสี่ไม่เอกสี่
โอเก่งค่ะสออีสีไม่เอก
สี่
สี วางให้ตรงนะคะ ต่อไปคำที่สามคอลออีครีไม่เอก
ไม่เอกเค
ครีวางให้ตรงนะคะ คลี่ก็คือเป็นไงคะ ของที่เราม้วนอยู่ หรือพับอยู่ทำให้มันแผ่ออกไปก็เรียกว่าคลี่นะคะ ต่อไป บรรทัดที่สองชออีชีไม้ ไม้อะไรเอ่ย
ชออีชีไม่ไม่โทชี
ไม้โทชี้ชออีชีไม้โทชี้ ต่อไปคำต่อไป
นี่
จออีจี
ไม้โท
นี่
ไม้อะไรคะ
จี้
ไม่โทโท
ไม้โท จออีจีไม้โทจี้ ต่อไป
แม่ ขอเพิ่มข้าวใหม่
คำสุดท้าย
นะคะ อันนี้
ไอ้ผอนให้ลูก
แม่ก็เพิ่มกันต้อง
คำสุดท้ายหอนอ
โอ้เพิ่มข้าวใหม่ค่ะ
อีหนี ไม้อะไรคะ
ไม้ถูก
โถไม่โถ
หอนออีหนีไม่โท
นี่
นี่
อันหนึ่ง
เป็นหนี้ก็คือเงินที่ไปติดค้างเขาอยู่ ต้องใช้ให้กับผู้อีกคนหนึ่งก็คือเป็นหนี้นะคะ ลองอ่านสะกดอีกเที่ยวหนึ่งนะคะสะกดคำ พออีพีไม่เอกพี่ สออีสีไม่เอกสี คอรออีครีไม่เอกครีชอชออีชีไม่โทชี้ จออีจีไม่โทจี้ หอนออีหนีไม่โทนี่ โอเคนะคะ วางสระอะไรให้ถูกต้อง ต่อไปดูข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า
Ano ba ito?
ข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้เขียนเป็นคำ เป็นคำใหม่ให้ถูกต้อง
โถเพิ่มข้าวใหม่
เขาให้เป็นรูปภาพมานะคะเขียนให้ถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันแล้วก็บอกความหมายของคำนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งลองลองดูที่คำที่หนึ่งอะไรคะ เป็นรูปอะไร
จออีบอจี
อ่าเป็นรูปจานก็เป็นจอ
ใบไม้ จาน คุณครูครับคุณครูบุญชุบครับ
ครับ
เรียนหน้ามาอยากผมเสร็จแล้วครับ
หน้ายี่สิบสี่ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเก่ง จออีบอจี
ครูบุญชุบครับ
คำที่สองอะไรคะ
โถเพิ่มข้าวใหม่ค่ะ
อ อี
อี
กอ อีกออีกออีก เขียนไปด้วยสะกดไปด้วยนะคะต่อไปคำที่สามสอโซ่นะคะหัวสองชั้นนะคะหัวสองชั้น ซออีกอซี ต่อไปคำที่สี่เป็นรูปชิงแล้วก็สระอีดอเด็ก เป็นอะไรคะ ชอ ชออีดอขีด ต่อไปรูปไข่สระอีแล้วก็รูปเด็ก ก็เป็น ขอ อี ดอ ขออีดอขีด ต่อไปอันสุดท้ายเป็นรูปใบไม้ แล้วก็สระอีแล้วก็ใบไม้ ก็เป็น บอ อี บอ บอ อี บอ บีบ สวยๆนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆ ม้วนหัวกลมๆนะคะ อ่านอีกเที่ยวได้ไหมคะ อ่านอีกหนึ่งเที่ยวตามคุณครูนะคะ
คุณครูครับ
อ่านตามสะกดตาม
คุณครูชุบ เรียนกี่เสร็จกี่โมงอะครับ ครูชุบครับ ครูบรรชุครับเรียนเสร็จกี่โมง
สิบโมงสี่สิบค่ะ
เจ็ดโมงสี่สิบเหรอ
สิบโมงสี่สิบค่ะ จะไปไหนคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ จออีบอจีบ ออีกออีก ซออีกอซีก ชออีดอขีด ขออีดอขีด บออีบอบีบ อ่า นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ช่วงโรงเรียนปิดเนี่ยต้องเรียนไปฝึกอ่านได้นะคะ ฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ต่อไปหน้ายี่สิบห้ายะหน้ายี่สิบห้าเดี๋ยวให้เป็นการบ้านหนึ่งหน้านะคะ หน้ายี่สิบห้าข้อที่หก ข้อเจ็ดข้อ ตรงนี้ทั้งหน้าเลยนะคะ ให้เป็นการบ้านนะคะ ข้อหกเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระอีจากภาพแล้วฝึกอ่าน ข้อหกรูปอะไรคะรูปแรก มีด สะกดยังไงคะมีด มออีดอมีดรูปที่สองอะไร หวีหอวออีหวี รูปที่สาม ปีกชี้ไปที่ปีก ก็เป็นปออีกอปีก ต่อไปรูปต่อไปเป็นเป็นอะไรคะ เป็นหีบ หอ อีบอหีบ ทีนี้เป็นปลาแต่เขาไม่ได้ชี้ปลาเขาชี้ไปที่ครีบมันนะคะ ก็เป็นคอรออีบอครีบ ข้อเจ็ดอันนี้เขียนตามเส้นประนะคะสวยๆทำด้วยตนเองนะคะเขียนสวยๆ เวลาเขียนก็หัดสะกดคำในใจไปด้วยนะคะ ปออีปี นออีนีไม่โทนี้ปีนี้ ตออีตีสออีสีไม่เอกสี่ มออีมีพออีพีไม่เอกพี่ ทออีทีไม่เอกที่ดออีดีที่ดี ต่อไปข้อเก้า สรุปแล้วสรุปว่า สระอีเป็นสระเสียงอะไรคะ เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรคะ อีเสียงอะไรคะ
ยา
ยาว เขียนไว้ตรงไหนข้างล่าง
เสียงยาวค่ะ
ยา
ข้างบนข้างล่างหรือข้างบนคะ
ข้างล่าง
เขียนไว้ข้างบนนะคะ การบ้านของคุณครูวันนี้ก็เป็นหน้า หน้ายี่สิบสองนะคะ
เป็นสระเสียงยาว
หน้ายี่สิบสองไปอ่านสะกดคำ ใครอ่านไม่ถูกก็ไปอ่านกับคุณแม่นะคะที่บ้านได้ฝึกอ่านไว้เลยนะคะ หน้ายี่สิบสองฝึกอ่านคำแล้วก็ไปหน้ายี่สิบห้า เขียนคำนะคะ
แม่วันนี้กินข้าวตรงไหนล่ะ ในครัวเหรอ ฮะ
ไม่ดู เอาเขียน
ต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่อยส่งคุณครูวันเปิดเทอมนะคะเหลือเวลากี่วันคะเปิดเทอม วันนี้วันพุธ วันพฤหัส ศุกร์เหลือสองวันแล้วเสาร์อาทิตย์ สี่วันแล้วนะคะ เตรียมความพร้อมได้แล้วยังคะ วันจันทร์ก็เปิดเรียนแล้วนะคะ ค่ะ
คุณครูครับ ผมอ่ะเรียนเสร็จก่อนครูเลยอ่ะ
โอ้ยเก่งค่ะ เก่งมากเลย อ่าสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดไมค์
ค่ะน้องยังเหลืออีกสิบนาทีให้น้องทำงานที่คุณครูสั่งนะคะ นั่งทำตอนตอนนี้เลย จะได้ไม่มีการบ้านค้างเลยอีกสิบนาที คาบนี้ ใครทำเสร็จแล้วก็
สวัสดีครับ
อนุญาต ครับ ใครทำเสร็จแล้วก็อนุญาตให้เข้าห้องน้ำกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
คาบต่อไปวิชาอะไรคะ
วิชาภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ
อ๋อภาษาอังกฤษค่ะ คาบต่อไปวิชาภาษาอังกฤษ แล้วค่ะ อันนี้ยังอีกสิบนาทีให้น้องทำนั่งทำงานกันก่อนนะคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวออกจากห้องนี้แล้วก็เข้าลิงก์ห้องใหม่นะคะ วางด้วยลูก
ครับเดี๋ยวผมวางไว้นะครับ
ครับ เจอกันในคาบภาษาอังกฤษเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ